สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเมนู Chicken Boston Steak หรือสเต็กไก่บอสตัน ใช้ส่วนผสมง่ายๆเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเองครับ และเวลาเตรียมไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ทำให้เนื้อไก่นุ่มได้ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยอกไก่ สี่ร้อย กรัมแล่หั่นเป็น สี่ ชิ้นครับ น้ำเปล่า น้ำมันหอย พริกไทยป่น ผงปรุงรสไก่ และออริกาโน ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับอันนี้ หรือจะใส่เป็นโรสแมรี่แทนก็ได้ครับ ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วก็นำเนื้อไก่ลงไปหมักคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็พักในตู้เย็นสัก สิบห้า นาทีก็ได้ครับ มาเริ่มย่างกันนะครับ เราจะใช้ไฟประมาณมีเดียมครับ คือกลางๆ ไม่แรงมาก ใส่น้ำมันพืชลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นพอครับ เพราะว่าเราย่างด้วยกระทะเทฟลอน ก็เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนสักแป๊บหนึ่งครับ ข้อดีของกระทะเทฟลอนก็คือทำให้อาหารของเราไม่ติดกระทะและใช้น้ำมันได้น้อยลง เริ่มเอาไก่ที่เราหมักไว้ลงไปย่างเลยครับ เอียงกระทะเล็กน้อยครับ เพื่อให้น้ำมันกระจายไปได้ทั่วกระทะ แล้วก็ลงชิ้นเนื้อสเต็กที่เราหมักไว้ลงไปเลย ใช้เวลาย่างประมาณข้างละ สาม นาทีครับ จากนั้นเราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งครับ แล้วก็ย่างต่อ ก็จะได้สีประมาณนี้ครับ เทคนิคการย่างสเต็กให้นุ่มนะครับ เราจะย่างมันแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากนั้นเราจะให้มันไปสุกต่อนอกกระทะครับ ตัวเนื้อสเต็กก็จะนุ่มแบบพอดีโดยไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดาเลยครับ เครื่องครัวที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นของซีเมนส์นะฮะ รุ่นอะไรเมนูครับ และก็ถ้าเกิดใครชอบเกรียมนิดนึงนะครับ ก็ย่างต่อให้ได้สีประมาณนี้ครับ จะได้รสชาติที่เข้มมากขึ้น แล้วก็จะมีกลิ่นหอมที่มากขึ้นด้วยครับ ก็พร้อมสำหรับตักเสิร์ฟลงในจานเลยครับ และก็อีกหนึ่งส่วนประกอบเล็กๆที่สำคัญนะครับสำหรับตกแต่งจาน และช่วยเพิ่มรสชาติในจานสเต็กนี้ให้ดีขึ้นด้วยครับ เราก็ย่างง่ายๆแบบนี้ไปเลยครับ ก็โรยเกลือเล็กน้อย กลับด้านครับ ให้ได้สีประมาณนี้ครับ แล้วก็พร้อมแล้วสำหรับตักเสิร์ฟตกแต่งบนจานสเต็กของเรา ง่ายๆแค่นี้เองครับ